ช่วยด้วย เข้ามาบุก หนีแล้ว หนีแล้ว ช่วยด้วย เข้ามาบุก หนีแล้ว หนีแล้ว พวกเรามาหลบกันตรงนี้ เร็วเข้าไป พวกเรามาหลบกันตรงนี้ เร็วเข้าไป เข้ามาเลยเว้ย ข้าไม่กลัวพวกเองหรอก
โอมนะโมพุทธายะ สิงโตช้างสารพญานาค จงมาช่วยเราเดี๋ยวนี้
แม่หญิงข้ามาช่วยท่านแล้ว ไม่ต้องกลัวมัน
เป็นอย่างไรบ้างครับ คลิปแนวนี้ชอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ บ๊ายบาย